เตะลูกบอล
ครับ โอ้ มันความแตกต่างระหว่างไอ้ L50 กับ MU49 มันต่างกันหม่องใดเนี่ย
ต่างดอกต่างแรงโอ้ย M มันน่ะ
M
M นี่คือไงใส่ไง
อ๋อ M นี่คือเป็นรถไซส์ใหญ่เนาะ
เออใส่ไง
ความยาวของรถเนาะ
ความยาวความกว้าง
ครับ ไอ้ล้อล่ะต่างกันบ่ล้อ
ล้อต่าง
ล้อใหญ่ใหญ่กว่า
ต่าง
L50
ต่างกันอยู่เพราะว่าตรงนี้มันขอบ20เลยตรงนี้
ครับ อ๋อ ไอ้ล้อของ M นี่ขอบ50เนี่ย
ขอบ20
ขอบ20
มัน18
อ๋อขนาด18อ๋อข้อแตกต่างคือล้อเนาะ ไอ้ล้อของ
กว้าง
L นี่คือ
เล็ก
18แต่ว่าเป็นของไอ้ M นี่คือ20นะ แล้วก็ความยาวของรถมั้งครับ
ยาว
ความยาวของตัวรถ
ยาวกว่า
โอ้นี่ครับนี่ โอ้ เอา โอ้ลมอยู่ได้แค่เนี่ย โอ้มันแห้งเลยครับนี่คือว่าเล็กพริกขี้หนูเว้ย ได้แค่นะ โอ้
ไปนั่งกันตั้งกันตั้งยอดเด็ดน่ะ
เจ้โอ
ตั้งกันหลาย
้ครับแรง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  MU 49ใครที่คิดว่าจะซื้อรถ รหัส L อ่ะ L50 เนี่ย นะครับ คิดว่ามันสิบ่แฮงนะ มาซื้อ MU 49เลยครับนี่แฮงขนาดเลย ราคาต่างกันหลายบ่แค่
ต่างกันอยู่แสนกว่า
แม่นบ่ เอา M มาดีกว่าดิคันที่เอา L50 น่ะ
เอากันจะถึงขั้นแล้ว
เนาะโอ้เจ้าคิดถึงนั่นน่ะ
ต่างกันอยู่แสนกว่า
คันต่างกันราคา L50 กับ M49 ต่างกันแสนกว่าบาทนี่ เอา M ดีกว่าเห็นบ่เจ้าว่า
เห็นไว้แล้ว
คุณไหมโอ้ดันพี่น้องเอ้ย โอ้ผมว่ารถใหญ่รถใหญ่เนี่ยเอาเนี่ยเอาไผว่ารถน้อยเฮ็ดงานบ่ดีเนี่ย เถียงเลยพี่น้องนี่ มันคล่องไหมพี่น้องเนี่ยคล่องครับคล่องคล่อง นะครับ ผู้ใดที่คิดที่ออกรถไถพี่น้อง คิดว่าสิออก รถที่สามารถ เฮ็ดงานได้หลากหลายนะพี่น้องรถแฮงเนี่ย นะครับ MU49 นะครับ กับ L50 แนะนำเลยพี่น้องต่างกันแสนกว่าบาทนี่ นะครับ เอา M ดีกว่าพี่น้องนะครับ โอ้แรงพี่น้องแรงแรงแรงนี่เห็นเลยพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็คล่องตัวแล้วก็บ่จม นะครับ ปั่นนาลงนาก็ได้ขึ้นโคกก็ได้พี่น้อง คันรถไถใหญ่แท้ๆ M แท้ๆมันลงนามันจมพี่น้อง โอ้พี่น้องคักคักคักนี่ MU น้อยแค่นะ เอา MU 49 ครับเนี่ย นะครับ MU 49 จบเลยผมว่าในแค่เนี่ย สำหรับไผบ่มักรถใหญ่ เอาเล่นรถขนาดกลางนะ เอา แต่ว่าเฮ็ดงานได้หลากหลายเนี่ย เอา โอ้ คล่องตัว คล่องตัว ครับ นะ ฮะ
ไปรับจ้างมาเยอะแล้ว
ไปรับจ้างมาหลายแล้วเนี่ย ปรับนานะ โอ้ ไปกินกันหลายแสนแล้วครับพี่น้องเนี่ย เนาะ คล่องกว่าผมว่า คล่องกว่าครับเนี่ย บ่ต้องเอา M ขนาดใหญ่ดอกครับนี่ ผมว่าเอา M49 นี่แหละครับเนี่ย ใช้งานได้หลากหลาย ลงนาก็ได้ ขึ้นโคกก็ได้ครับเนี่ย คันตัวใหญ่แท้ๆ เนี่ย มันขึ้นจากโคกครับ มันลงน้ำบ่ได้ จม แนะนำเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผู้ใดที่อยากได้รถขนาดเล็กแรงๆ นี่ MU 49 โอ้ พี่น้องแรงๆ โอ้ ครับ ครับ โอ้ สี่แมว สี่เป็นตาแล้วอยู่แค่แบบเนี้ย โอ้ ต่าง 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 ครับ ครับ โอ้ มันคล่องแม่แขน มันโดดน้องๆ เนี่ยแม่เนี่ย เนี่ยแม่ ความคล่องตัวแล้วมัน นึกว่ามันสิไถเทละแลนเทละหน่อยเทละหน่อย บ่แม่นน่ะ โอ้ มัน โอ้ แขนแน่นอน แน่นอน แน่นอน
พอกันเนี่ยกับพี่มัน
เจ้
พอกับรถฟอร์ด แต่ว่ามันน่ะแรงกว่ารถฟอร์ดเด้
โอ้ ครับ นี่แรงครับนี่ เจ้
เพราะว่ามันสองเพลาเด้
นะ เอาสองเพลา อ๋อ มันรถสองเพลา
เครื่องน้อยกว่าอยู่
ครับ อันนี้เป็นเครื่องคอมมอนเรลนะครับนะ คอมมอนเรลเนาะ มันแฮงไอ้แขทุกมื้อนี้ ยุคสมัยใหม่เนี่ยก็คือ เป็นเครื่องคอมมอนเรลครับเนี่ย เป็นเครื่องขนาดเล็ก กินน้ำมันหน่อย แต่ว่าแฮงพี่น้อง คอมมอนเรลเนี่ยนะครับ คอมมอนเรล การอัด การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้ระบบนั่นแหละพี่น้อง อัดน้ำมันให้เป็นฝอยอ่ะพี่น้องนะครับเนี่ย อัดมันให้เป็นฝอยนะครับ ทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ แรงดันพี่น้องเนี่ย คอมมอนเรลก็คือเนี่ยพี่น้อง การเฮ็ดน้ำมันเนี่ยเป็นฝอยอ่ะ เข้าไปบริเวณหัวฉีดนะครับ ทำให้นี่นะพี่ การเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ ทำให้การประหยัดน้ำมัน เนี่ยมันเลยเป็นทุกมื้อนี้เป็นคอมมอนเรลแล้วพี่น้องนะครับ แม้แต่เครื่องยนต์การเกษตรนะพี่น้องนะครับ รถไถนะครับ เปลี่ยนจากระบบคาร์บูนะครับ คาร์บูเรเตอร์นะพี่น้องนะครับ นี่ปั๊มพวกเนี่ยพี่น้องนะครับ มาเป็นระบบนะครับ คอมมอนเรลนะครับ คอมมอนเรลนะครับ โอ้ พี่น้องรู้เนี่ย เอา MU 49 ครับเนี่ยพี่น้อง ผ่อน 7 ปี ปีละ 180,000 รวมแล้ว 1.3 ล้านพี่น้องนี่นะครับเนี่ย เอา โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันมีเงินดาวน์มันก็บ่ถึงนี่
เอา ถ้ามีเงินดาวน์กับมาถึงนี่ โอ้ เงินดาวน์เฮาไว้เติมน้ำมัน เห็นบ่เจ้าว่า
คันผู้มีเงินดาวก็
เออ คันเฮามีเงินเฮาก็ดาวอยู่คันเฮามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเฮาก็เอาไว้สำหรับเติมน้ำมัน
ส่งหน่อยลง ครับมีเงินดาวก็ส่งหน่อยลง
ครับอ๋อส่งน้อยลงถ้าเกิดมีเงินดาวนะครับไอการบำรุงรักษาดูแลเขาดีไว้แค่เนี่ย
ดี
เด้ โอ้เนี่ยพี่น้อง เด้ โอ้ค่ายใหญ่ การบริการต้องมาอันดับหนึ่งเนาะแค่นะไอ้หมอจะว่าเนี่ย การบริการเนี่ย อะไร
เพียบ
อะไรเพียบ
พร้อม อะไรพร้อมเยอะ
ครับอะไรเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยรถ
นี่อะไร
ยอดนิยมนะพี่น้องเนี่ยรถยอดนิยมนะมันข้อดีมันของที่ละพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเทียบราคาของท้องตลาดอาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นอยู่กันรถในสเปคเดียวกันเนี่ย แต่ว่าการบำรุงรักษาการบริการเนี่ยละพี่น้องที่สำคัญเนี่ย เห็นว่าซื้อแล้วมีการ ดูแลหลังการขายไว้แค่ สบายใจเห็นไหมเนี่ยอะไร คันเป็นหนักก็เอิ้นเขามาเบิ้งให้อยู่บ้านเลย นะครับอันนี้รับประกันจากปีครับเนี่ย
เอา เราก็ดูแลเขาจะ รอบตลอดนะ
ตลอดนะ ครับครับการบำรุงรักษา นะครับครับ
ว่าต้องโทร
ครับมันจะมีรายละเอียดอยู่ครับแต่ว่าหลักๆก็คือ เติร์ดเฮาดูแลตามขั้นตอน มันไม่ค่อยพังหรอกครับพี่น้องนะครับมันเครื่องอ่ะ นะครับ โอ้หลายเติบได้แค่หลายเติบเนี่ย แต่พอประเทศเนี่ยมุนได้ปุ้ยเนี่ย
โอ้เป็นไรเลย
โอ้หลายเติบครับหลายเติบเนี่ย หยานบังแม่เนี่ย เออหน่อยหลายเติบเนาะ
ยังแค่
ดุงแท้ๆเลยเนี่ยครับเนี่ยเอา เนี่ยดุงใหญ่พ่อมองนี่ โอ้ย เออที่นี่คือเราที่นี่เราเห็นเราที่นี่
นั่นเอาไปดึง62เพิ่นยังฟ้องคือกันไหม
แม่นบ่
ขนาด62ไล่ๆกันอยู่เลย
ละ
62
62อ๋อ
ไล่กัน
ครับ โอ้ จมเด้ มันจมเด้ 62 จมเด้ อ๋อ ครับ
ซุ้มนี่ดึงกันสบายซุ้มนี่
เด้
คัน 50 ดึงซุ้มนี่บ่ถึง
ละ โอ้ นะครับ
มันลอยขึ้นละ
นั่น ครับ ราคาที่ว่าผ่อน 7 ปี ปีละ 180,000 เป็นเงินล้านสาม อันนี้รวมอุปกรณ์พร้อมบ่แค่ รวมเบิดนะ เอา โอเค เอาให้จบเลย เอาให้จบเลย แม่น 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 เอาให้จบเลย แล้วก็เป็นเงินก้อนเดียว เนี่ย คุณเห็นไหม เอา เอา โอ้ย ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย คูโบต้า MU 49 พี่น้อง สองเพลา ครับ นี่ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ออกรถเบิ่งตัวอย่างไว้นี่ คันออก 50 ราคาต่างกันแสนกว่าบาทพี่น้อง เอา MU 49 ดีกว่าพี่น้องนี่ แฮงขนาดเลย
ล้าน ประมาณล้าน
เนี่ย MU อะที่ MU ไอ้ไม่แม่น ไอ้ L50 นะ โอ้ย เอานี่ดีกว่านี่ ครับ ครับ เอา MU 49 ดีกว่าครับนี่ แรง แรงแล้วก็คล่องตัว ทำงานได้หลากหลายครับเนี่ย โอ้ย แค่ดีมากเลยเนี่ย โอ้ มัก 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 แรงแม่ บ่คิดว่ามันสิแฮงมานี่เนี่ย ผมมองผิดๆ ผมนึกว่าตอนแรกมันเป็น L50 ของเจ้าเนี่ย MU ที่ไหนแค่นะ ว่าผมเบิ่งผิดตัวเนี่ย โอ้ มักกันอยู่แค่เจ้านี่ แน่นอนหาเลย เจ้าตัดสินใจบ่พลาดเลยแค่เนี่ย มันคล่องแม่งแค่ดูดิ โอ้ ครับ คล่อง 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 แรง แรง แรง
อยู่ในยูทูบเขาเองครับ